แม่ครับ ทำไมเราต้องย้ายมาอยู่ระยองด้วยอะ
ก็เพราะที่บ้านเราไม่มีงานทำไงลูก พวกเราจึงต้องเดินทางออกมาทำงานต่างถิ่น มันอาจจะไม่เหมือนบ้านเรานะ แต่เราก็ต้องอดทนนะลูก
ครับแม่
มันไม่น่าแย่หรอกนะ เดี๋ยวก็เจอเพื่อนใหม่ดีๆเอง
ผมก็หวังให้เป็นแบบนั้นเหมือนกันครับ
อ่ะ ไปโรงเรียนได้แล้ว
ครับ
สับปะรดสับปะรด
นั่นนั่นพวกเราดูนั่นสิ นั่นนักเรียนใหม่ใช่ไหม
ไหนไหนไหนอืม น่าจะใช่อ่ะ แต่ดูแล้วน่าจะเป็นรุ่นน้องนะ
อืม ไปทำความรู้จักกันดีไหม ดูจากตรงนี้แล้ว ดูไม่ค่อยสดใสเลยนะคะ
เพิ่งมาใหม่เหรอ ไม่คุ้นหน้าเลย นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ สวัสดีค่ะคุณครู
เอานี่ เธอก็อยู่ห้องเดียวกันกับพวกเราเหรอ แล้วเธอเป็นอะไรอ่ะ นั่งเหม่อเชียว
นะ ใช่ เราคิดถึงเพื่อนของเราที่โรงเรียนเก่า
ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวพวกเราจะพาเธอเล่นให้สนุกสนาน เธอจะได้หายคิดถึงเพื่อนเก่าที่โรงเรียนไปเลย
การบ้านวันนี้นะคะ คุณครูจะให้เราทุกคนนะคะ รวมกลุ่มการอัดคลิปเมนูที่ทำจากสับปะรดนะคะ มากลุ่มละ หนึ่ง เมนูนะคะ แล้วกลุ่มไหนทำได้ดีที่สุด คุณครูจะนำคลิปของเรานั้น ไปลงเพจของโรงเรียนเพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์นะคะ ทางโรงเรียนของเราเกี่ยวกับทักษะอาชีพของโรงเรียนค่ะ
พวกเราเราจะทำเมนูอะไรกันดี สับปะรดกวนไหมคะ
อืม ไม่เอาหรอก เอาสับปะรดลอยแก้วดีกว่า กินแล้วสดชื่นด้วย
แต่ว่าเราคิดว่าควรเอาเมนูที่ทุกคนไม่ค่อยรู้จัก อ๋อ นี่เลย แกงคั่วสับปะรด
แกงคั่วสับปะรดมีด้วยเหรอเราไม่เคยได้ยินเลยอะ
มีสิ เป็นอาหารขึ้นชื่อของคนเมืองระยองเลยนะ และที่สำคัญสับปะรดเป็นผลผลิตท้องถิ่นบ้านเราเลยแหละ
อืม แล้วฟ้าทำเป็นเหรอ
พอได้พอได้แต่ไม่เป็นไรแม่เราทำเป็นแถมทำอร่อยด้วยเดี๋ยวให้แม่เราสอน
งั้นเมนูนี้เลยนะคะ
มาพวกเราเรามาเก็บวัตถุดิบสดๆจากไร่เลย
โอเค งั้นพวกเรา
ลุย ไป
เฮ้ย ทุกคนลูกนี้ใช้ได้ไหมอ่ะ
ใช้ได้เลยแบงค์กำลังหวานอร่อยเลยแหละ
แบงค์เก่งจังเลยดูสับปะรดเป็นด้วย
ทุกคนพร้อมยังจะเริ่มถ่ายแล้วนะ
พร้อมแล้วพร้อมแล้ว
ทุกคนพร้อมแล้วเราเริ่มเลยนะ สาม สอง หนึ่ง action
เสร็จแล้วครับ แกงคั่วสับปะรด
ครับ
เย้
เดี๋ยวเราตัดต่ออีกนิดหน่อยแล้วก็ส่งคุณครูได้แล้วล่ะ แต่ก่อนอื่นอ่ะ เราขอลองชิมแกงคั่วสับปะรดหน่อยได้ไหม ว่ารสชาติมันจะอร่อยแค่ไหน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อืมหอม น่ากินสุดๆไปเลยอ่ะ
น่ากินมากเลยอ่ะ เราถ่ายไปหิวไปเลยอ่ะ
โอเค โอเค จะช้าอยู่ไร ลุย
นี่ทุกคน ตอนแรกอ่ะ เราไม่อยากย้ายบ้านเลยนะ เพราะเราคิดว่าถ้าย้ายมาโรงเรียนใหม่แล้วอ่ะ เราต้องไม่มีเพื่อนแน่เลย แต่ว่าตอนเนี้ยไม่แล้วล่ะ เราขอบคุณทุกคนเลยนะ ที่มาเป็นเพื่อนกับเรา
ไม่เป็นไรหรอก พวกเราทุกคนจะคอยให้กำลังใจร่วมทุกข์ร่วมสุขด้วยกันไปตลอดเลย
คุณครูได้คัดเลือกเป็นเมนูแกงคั่วสับปะรดนะคะ คุณครูเอาไปลงเพจแล้วมีคนมากดไลค์กดแชร์ แล้วก็แสดงความคิดเห็นเยอะมากๆ
เป็นไงบ้างลูก
วันนี้ดีมากเลยครับ วันนี้กลุ่มผมได้ไปเป็นตัวแทนแสดงที่ตัวจังหวัดสัปดาห์นี้ด้วย
เรื่องแกงคั่วสับปะรดนั้นใช่ไหม
ใช่ครับ แล้วแล้วไว้วันหลังถ้าเรากลับบ้านกันแล้วอ่ะ เดี๋ยวผมทำอาหารจานนี้ให้คนที่บ้านชิมนะครับ
จ้า